กราบสวัสดีนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube บุญชนกฟาร์มร้อยเอ็ดทุกผู้ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปของทางฟาร์มในมื้อนี้นะครับมื้อนี้กับมื้อดีนะครับมื้อ สีโศกหมาน้องผู้ใดหลายๆคนนะครับวันที่สิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับทางฟาร์มเฮากับสีมาเปิดแบงค์ว่าแม่ลูกคือเก่านะครับเครื่องโคมเก่าโคมใหม่นะครับรวมสามโคมนะครับราคาสุดคุ้มนะครับถึกๆไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยนะครับนี่เป็นแม่ลูกผูนะครับผมแม่โค้งยังไงลูกประมาณลูกตัวที่สามนะครับยังสดๆอยู่แขวเต็มปากนะครับผม เป็นทรงไทยไงนะครับงัวสูงร้อยสี่สิบขึ้นนะครับสี่สิบถึงร้อยสี่สองครับตัวนี้ กับลูกผูรอๆครับผมอายุประมาณห้าเดือนนะครับแล้วเล่าห้าเดือน ผมนี่นะครับสองหมื่นห้าพันนะครับผมสองหมื่นห้าพันพร้อมส่งฟรีสองร้อยกิโลนะครับไผมักงัวใส่ใหญ่นะครับบ่ควรพลาดนะครับงัวราคาถูกๆเอาไปผสมเอานะครับผมมักพอใดคิด ไว้เลยนะครับมักพอได้คิดไว้เลยเอาไปใส่เลยนะครับเบื้องการจ่ายลูกเพิ่นครับจ่ายลูก บ่ถือว่า ขี่ได้ครับถือว่าถ่ายลูกงามเลยนะครับผมโอเคเลยนะครับ เห็นเบื้องชัดๆนะครับผม นี่ จ่ายลูกแดงๆนะครับ ไส้ เห็นชัดๆนะครับ แม่เพิ่นที่มีนมติงหน่อยหนึ่งนะครับผมมีติงเดียวหน่อยๆครับ บ่ได้มีปัญหากับการเลี้ยงนะครับผมบ่ได้มีปัญหากับการเลี้ยงอิหยัง บ่ได้มีปัญหากับการสืบพันธุ์การจ่ายลูกนะครับผมเอาไปเลี้ยงได้ไปใส่พอดีๆได้เลยนะครับ อ่าสนใจสนใจโทรมานะครับผมศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับ สองหมื่นห้าพันเท่านั้นนะครับโคมนี้นะครับ มองดีก็บอกมองบ่ดีก็บอกแล้วนะครับผมบ่ได้หมกเม็ดบ่มีปิดบังครับว่าถ้าเห็นเขาแจ้งก่อนจะลงคลิปทุกรอบนะครับผม อ่า ให้พ่อแม่พี่น้องได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ เอาว่าแม่นาไปหอดเราไปแถให้พ่อแม่พี่น้องฟังนะครับผมเอาแจ้งไว้ครบทุกอย่างนะครับ อ่าสำหรับคนมักไทยไงนะครับผม ต่อไปนะครับเป็นว่าแม่ลูกแม่นะครับ แม่ลูกเมียนี่แหละครับผมแม่สูงร้อยยี่สิบแปดบวกนะครับผมลูกสาวอายุประมาณสองเดือนกว่านะครับประมาณสองเดือนกว่าถึงสามเดือนนะครับ ก็ที่เคยแจ้งไว้นะครับก็สิมี ห้อยน้ำมันเล็กน้อยนะครับผมกำลังรุดแล้วล่ะครับขนกำลังสิเกิดใหม่แล้วนะครับผม ผมนี่เอาไปนะครับสองหมื่นนะครับสองหมื่นทวนๆนะครับผมเป็นแม่ลูกเมียนะครับลูกบ่เกินตัวที่สามนะครับผมแขวเต็มปากอยู่นะครับ แม่คนนี้ติดเล่มาอย่างน้อยนะครับเอาง่ายๆติดชาโลเล่มาอย่างน้อยนะครับ สังเกตได้จาก โค่นหางคนที่ มีสีขาวแก้มมากนะครับผมแต่ว่าแมนหางดอกนะครับว่าแมนหางดอก เบื้องหน้าเพิ่นกับหูนะครับเบื้องหน้าเพิ่นกับหูเขายาวๆนี่นะครับ เป็นไทเล่นะครับไทเล่ สองหมื่นทวนเท่านั้นนะครับผมโคมนี่ ต่อไปนะครับเป็นแม่ลูกผูนะครับผมแม่ลูกผูแม่งัวลูกแรกนะครับแม่สูงร้อยสามสิบห้าบวกนะครับผม งามๆครับจ่ายลูกลูกไส้ประมาณสามเดือนถึงสี่เดือนนะครับ นี่นะครับผม เป็นแดงนวลนะครับเป็นแดงนวล เปิดราคายกนะครับจัดคูให้มันได้ ซื้องัวถือที่สุดนะครับผมขันคู่แม่ลูกเมียกับแม่ลูกผู้คู่นี้นะครับไปเลยครับสามหมื่นแปดพันนะครับ สามหมื่นแปดพันเท่านั้นนะครับผมพร้อมส่งฟรีให้สองร้อยโลนะครับ เอาจัดเซตให้เพื่ออยากได้ให้มันถือลงนะครับผมมันสิถือลงนะครับ ขันมันซื้อแยกกับว่าได้แพงหลายนะครับแต่ว่าขันซื้อคู่ไปมันก็สิถือลงคักอีกนะครับผมเป็นงวดราคาถือไปเลยนะครับสองโคมได้งวดสี่โตนะครับสามหมื่นแปดพันเท่านั้นนะครับ หรือนะครับอยากยกเมดนะครับอยากยกเมดเลยเลยเอาไปเลยครับหกหมื่นทวนๆนะครับผม หกหมื่นทวนๆได้งวดหกโตนะครับ ทางฟาร์มเฮาก็มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางคือเก่านะครับผมบ่มีมัดจำใดทั้งสิ้นนะครับผมให้พ่อแม่พี่น้องเชื่อมั่นได้เลยนะครับบ่ได้ถือโกงกินมัดจำแน่นอนนะครับเฮาซื้อจริงขายจริงบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์หยังนะครับผม ซื้อจริงขายจริงขอคนพร้อมนะครับ พิจารณาดีนะครับตั้งผู้สีซื้อผู้สีเลี้ยงนะครับพิจารณานำกันตัดสินใจนำกันนะครับงัวขึ้นรถไปแล้วจังไม่มีปัญหานะครับ หมองดีเฮาก็บอกหมองบ่ดีเฮาก็บอกนะครับประกันตำหนิให้พร้อมนะครับขาทกขาถอนสวงสุดหางดอกนะครับเฮาประกันตำหนิให้นะครับ อ่ามาตามหมากโทรมาครับศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า เก้านะครับผม สนจิตสนใจโทรมานะครับเฮามีบริการส่งหอดหมองหอดบอลหอดคอกนะครับยังจกเงินเทียเดียว มาโคมไดสียกสีแยกก็โทรมาได้นะครับสียกสีแยกก็ได้นะครับเฮาแจ้งรายละเอียดทุกอย่างครบชัดเจนนะครับ ครบชัดเจนทุกแนว รายละเอียดให้พี่ให้น้องได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วครับผมให้พี่ให้น้องตัดสินใจได้ง่ายขึ้นซื้อขายกันยังไม่มีปัญหานะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้นะครับผมก็ ขอความอนุเคราะห์ขอความอนุเคราะห์จากความพี่น้องนะครับผม หวังว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้องอุดหนุน งัวนะครับจากฟาร์มน้อยๆของเฮานะครับผมเอาไปเลี้ยงไปกินหญ้าไปพัฒนาต่อนะครับเฮาพร้อมแบ่งเสมอนะครับผมโทรมาได้ตลอดเวลานะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาฝากไว้ส่ำนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ